Color Dough Multi Color Multi Fun หรือที่เขาเรียกกันที่ได้ยินมาเขาเรียกว่าแป้งโดนะครับ แป้งโด ก็ อันนี้ มีหลายสีอยู่ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่า มีอะไรยังไงบ้าง มา เอาละเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแกะกล่องดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ก็ อ๋อเขาแกะแปะสกอตเทปไว้ มาดูนะครับ นี่ กล่องที่หนึ่ง เป็นอย่างนี้นะ เด็กแกะมาให้หมดเลย ต่อไป กล่องที่สอง นี่ เป็นสีเหลือง อันแรกสีเขียวนะครับ สีเขียว ต่อไป ค่อยๆ นิ้วมันมีรูอยู่เลื่อนมานะครับ เลื่อนออกมาเรื่อยๆ ที่สามสีม่วงนะครับ ต่อไป กระปุกที่สี่หรือขวดที่สี่ อันนี้ออกจะเป็นสีชมพูชมพูนะ อ่อนๆนะ หรือสีโอรสอะ โอรส ต่อไป อันนี้ สีแดงนะครับ สีแดง แป้งโด แล้วก็ อันสุดท้าย กระปุกที่6หรือ ขวดพลาสติกที่6นะครับ สีฟ้า ตอนนี้ เราจะทำตัวอะไรดีตอน เดี๋ยว ก็ดูนี่ แป้งโดนะ เขาก็มีตัวอย่างให้ดูว่ามีกล้วย สตรอเบอรี่ แอปเปิล นะครับ แตงโม ถ้าเป็นแบบมีบล็อก ก็ใช้บล็อกทำ แต่ถ้าไม่มีบล็อก เราก็ จะใช้ นี่เอาอันนี้มาก่อนเพื่อกันเปื้อนนะครับนี่ กันพื้นเปื้อนนะ หาอะไรรองก็ดีถ้า จะเล่นเด็กๆจะเล่นนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาคิดดูก่อนว่าปั้นอะไรดี ถ้าเกิด ทำแตงโมก่อนดีไหม แตงโม แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่กล้วย เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็ เอาแตงโมก่อนเลยแล้วกันชิ้นแรก ก็จะมีจากรูปเนี่ยเราปั้นตามเนี่ย แตงโมเนี่ยนะนี่นะ มันก็จะมีเม็ดนะ นี่ ขอบสีเหลือง เขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็มีเม็ดๆนะครับเห็นไหม เดี๋ยวมาปั้นดูกัน นี่สีแดงวันนี้มาปั้นแตงโมนะ นี่แป้งโด ก็ใช้นิ้วบีบขึ้น นี่นะ จะลองปั้นชิ้นเล็กๆดู ให้มันโค้งๆนิดหนึ่ง ทำเป็นอย่างนี้ วิธีทำก็คือว่าทำโครงมันขึ้นก่อน นะ แล้วก็ ดูนะ เนี่ย นี่จะทำแบบคร่าวๆนะคร่าวๆ นี่นะแล้วก็ต่อไป ก็จะมีสี เขียวเป็นเปลือกมันนะครับนี่ส่วนของตรงกลาง อันนี้เป็นเปลือกด้านนอก ทำแบนๆแล้วกันไม่ต้องเยอะมาก เปลือกมัน อุปกรณ์อย่างอื่นยังไม่มีพอซื้อชุดนี้มามีแต่ อย่างนี้เลยแค่นี้ ตอนนี้นะครับ เอาอันนี้ มา วางประกบ วุบ ให้พอดี นี่ เห็นไหม ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นะ เป็นเปลือกแตงโม นี่ทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรเยอะ เป็นลักษณะนี้ละเห็นไหม ต่อไป ใส่เม็ด เม็ดมันก็ สีดำเราไม่มี ใช้ สี ม่วงแทนละกันนะ ใช้สีม่วงแทน เล่นเสร็จแล้วอันไหนยังไม่ใช้ปิดฝาก่อน เพื่อให้ใช้ได้นานๆกันมันแห้ง ทำเม็ดนะครับ ต่อไปทำเม็ด เม็ดเล็กๆ ก็ แบนๆบางๆ นี่นะ การปั้นเม็ดก็ไม่ยากอะไร เม็ดแตงโมนี่ไม่ได้ยากเย็น เราเอาไม่ต้องเม็ดใหญ่มาก นี่ เม็ดที่1เห็นไหมครับ วิธีทำก็ ทำมันแบนๆ อย่างนี้ ให้เป็นทรงแบบเม็ดนะ เม็ดที่2แปะมันลงไป ต่อไป ดูต่อ นี่นะทำเม็ดแตงโม เม็ดที่3เราก็ปั้นให้มันเป็นเม็ดแตงโม ปลายจะเรียวนิดนึง นี่ วันนี้ยังไม่ได้เอาแบบสมจริง เนียบ 100% แล้วก็แปะมันลงไปเห็นไหม ต่อไป เม็ดที่4เม็ดอาจจะใหญ่ไปนิดแต่ไม่เป็นไร ก็เล่นสนุกสนุกยังไม่ได้เอาสมจริงเท่าไหร่ เม็ดที่4แปะมันลงไป เห็นไหม ต่อไปเม็ดสุดท้าย ไม่ต้องมาเยอะ ทำเป็นบี้บี้แบนๆ ปลายเรียวๆ แล้วก็แปะมันลงไป วืบ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ข้างบนก็ ปรับให้มัน ได้ความเป็นแตงโมที่ตรงๆนิดนึง เห็นไหม เสร็จแล้วตอนนี้ เราก็ได้ละ แตงโมที่น่ากิน1ชิ้นนะครับ แตงโม1ซีก จากแป้งโด นะครับทำง่ายๆไม่ยากเย็นเลย สวัสดีครับ นี่นะ แตงโมมาแล้ว